ดิฉันมีความรู้สึกภูมิใจที่ได้ปฏิบัติงานเป็นครูประจำชั้น จนเกษียณอายุราชการ ขอขอบพระคุณคณะผู้บริหารและเพื่อนครูที่ให้การช่วยเหลือและสนับสนุน ในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยดีเสมอมา มีความประทับใจเป็นอย่างยิ่ง และจะไม่ลืมเลยว่าครั้งหนึ่งเคยมีโอกาสได้มาปฏิบัติหน้าที่เป็นครู ซึ่งเป็นหน้าที่สำคัญ ณ โรงเรียนวัดหนองจอก Pakdee Norsaset แห่งนี้
สวัสดีครับคณะกรรมการสถานศึกษาแขกผู้มีเกียรติและคณะครูทุกๆท่านนะครับ ในชีวิตการรับราชการของคนเราเนี่ยครับ ถ้าสามารถนะอยู่ได้จนอายุครบ หกสิบ ปีนี่ก็ถือว่า บุคคลผู้นั้น เป็นบุคคลที่มีความวิริยะอุตสาหะมีความอดทนมีความรักในอาชีพ อย่างเช่นคุณครูกรรณิกาเจริญธรรมเป็นต้นซึ่งท่าน รับราชการครูมาเป็นเวลานาน ก็ถือว่าท่านเป็นผู้ที่มีความอดทนมีความรักในวิชาชีพครู อย่างนี้นี่เองนะครับการที่ บุคคลเนี่ยได้มาเป็นครูก็ถือว่าเป็นบุคคลที่ได้ทำบุญได้ทำกุศลกับเด็กนะครับจึงมี วัย หกสิบแต่แล้วดูแล้วว่าหน้าตา นะก็ยังเหมือนไม่เหมือนกับคนที่อายุที่หกสิบบางคนนะครับสำหรับท่านนี้วัยของท่านก็ยังอ่อนอยู่นะครับ ส่วนนะครับลักษณะอุปนิสัยต่างๆของคุณครูกรรณิกานะครับ ซึ่งผมเองนี้ก็ไม่ได้สัมผัสโดยตรงนะครับแต่ไปสัมผัสสืบทอดจากเด็กอีกครั้งหนึ่งลองแอบไปถามนะครับเด็กที่คุณครูกรรณิกาสอนอยู่ว่าคุณครูกรรณิกาเป็นอย่างไรบ้าง เด็กก็จะบอกได้คำเดียวว่าเป็นคนใจดี นะเป็นคนที่นะนักเรียนอยากจะเรียนด้วยนี่แหละครับก็น่าจะนะเป็นสิ่งที่ยืนยันว่า เป็นนะปูชนียบุคคลนะครับในด้านวิชาชีพครูซึ่งด้านวิชาชีพครูนั้นนะถ้าคนเขาอยากจะเรียนด้วยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับถ้าหากว่าไปถามว่าครูคนนี้เป็นอย่างไรโอ้ยครูคนนี้เลย นะยิกก็เจ็บตีก็เก่ง นะบางทีก็ไม่ค่อยสอนไปไหนก็ไม่รู้ในเวลาแต่ไปถามเรื่องราวเกี่ยวกับคุณครูกรรณิกาแล้วนะครับ อ่าเรียกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถามสิบคนเนี่ยนะเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะครับไม่มีใครตอบเลยว่านะครับว่าคุณครูกรรณิกาสอนไม่ดีหรือคุณครูกรรณิกานะครับอ่าทอดทิ้งเด็กไปไหนนะตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญนะก็ถือว่าท่านก็จะเป็นแบบอย่างนะครับให้กับน้องๆนะที่ยังมี อาชีพนะครับในการสอนเด็กนะให้เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ สอนเด็กให้มีทักษะชีวิตนะสอนเด็กให้เป็นคนดีนะครับก็ขอ ยกย่องสรรเสริญนะครับพี่แดงกรรณิการ์นะครับ ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พี่กรรณิกาพี่แดงที่เป็นที่รักของเรานะคะ โสมรู้สึกดีใจแล้วก็แล้วก็ยินดีกับพี่แดงด้วยที่พี่แดง ได้เกษียณอายุราชการนะคะขออนุญาตเป็นตัวแทนอวยพรพี่แดงนะคะขอให้พี่แดงมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ มีความสุขทั้งตัวพี่แดงเองและก็ครอบครัวนะคะก็ยินดีด้วยแล้วก็ดีใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เอ่อถึงพี่แดงนะคะ แหมอิจฉาพี่แดงจังเลยได้เวลาเกษียณแล้ว ก็ขอให้พี่แดง มีความสุขนะคะ รักษาสุขภาพ อย่าให้มีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเยือนเลยนะคะ ค่ะ
เนื่องในโอกาสที่พี่แดงเกษียณอายุราชการนะคะ ขอให้พี่แดงมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์คิดถึงคิดถึงโรงเรียนเราเมื่อไหร่เดินมาหาได้ค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับค่ะ
ขอให้พี่แดงนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็มีความสุขนะคะในช่วงเวลาของ ที่ไม่ได้ไม่ได้ทำงานแล้วนะคะก็ทำเพื่อครอบครัวของพี่แดงให้มีความสุข
พี่แดง ได้จากที่ได้ร่วมงานกับพี่แดงมาเป็นระยะเวลา สิบสี่ ปี ก็รู้สึกอบอุ่นมากเลยนะที่ได้มาอยู่กับพี่แดงได้อยู่สายชั้นเดียวกันพี่แดงดูแลน้องๆทุกคนได้ดีมากช่วยเหลือทุกเรื่องใครมีอะไรเดือดร้อนพี่แดงก็ช่วยโดยเฉพาะกับตัวหนูเองเนี่ยรู้สึกประทับใจพี่แดงมากที่สุดเลยแล้วก็อยากจะบอกพี่แดงเลยนะไม่เคยบอกกับพี่แดงเลยแต่อยากจะบอกพี่แดงวันนี้ว่าหนูว่ารักพี่แดงมากที่สุดเลยรักเหมือนพี่สาวแท้ๆคนหนึ่งเลยเพราะว่าใช้เวลาอยู่กับพี่แดงเนี่ยมากกว่ามากกว่ากับพี่น้องจริงๆอีกเพราะว่าอยู่ร่วมกันทำงานร่วมกันมาจากวันนี้ไปแล้วเนาะพี่แดงก็จะได้ไปพักผ่อนได้อยู่ที่บ้านไม่ต้องมาเดินขึ้นมาถึงชั้นสี่อีกแล้วแต่หนูคงเหงามากเลยเนาะไม่ได้เห็นหน้าพี่แดงแต่ไม่เป็นไรพี่แดงอยู่ใกล้ๆจะไปคุยที่บ้านก็ขอให้พี่แดงมีความสุขทุกทุกวันหลังจากนี้ไปนะคะให้พี่แดงมีความสุขทุกวันแล้วก็ตลอดไปเลยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงว่างๆมาเยี่ยมน้องๆบ้างนะคะ
ของโรงเรียนนะคะ ออกไปแล้วไม่มีอะไรทำก็ขอให้ไปเที่ยวให้สนุกเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เกษียณเกษียณอายุไปแล้วนะคะพี่แดงขอให้พี่แดงมีสุขภาพ พลานามัยที่แข็งแรงนะคะขอให้ร่ำรวยเงินทอง แล้วก็กลับมาหาน้องๆบ้างนะคะ
อย่าลืมกลับมาหาพวกเรานะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพด้วยค่ะ
นะคะจะไม่ลืมครูแดงเลยนะคะว่างๆอย่าลืมมานั่งห้องสมุดอีกนะคะ เรามาคุยกันเหมือนเดิม แล้วก็บ้านใกล้ไกลแวะมาบ้างนะคะ แล้วก็ เหนื่อยก็หลายปีแล้ว สอนมาก็หลายปีแล้ว ดีใจด้วยนะคะที่จะได้พักสักที
สวัสดีค่ะพี่แดงแดงดีใจนะคะที่ได้รับผิดชอบห้องเรียนต่อจากพี่แดง แดงจะพยายามทำดีที่สุดค่ะแล้วก็ได้ทราบมาว่าพี่แดงเป็นครูที่ดี ทำหน้าที่ได้ตรงตาม จรรยาบรรณของวิชาชีพครูก็จะพยายามจะเดินรอยตาม
รู้สึกประทับใจพี่แดงมาก พี่แดงทำงานรวดเร็ว มีจิตใจอบอ้อมอารี มีความเมตตากรุณาต่อเด็กนักเรียนและเพื่อนฝูงเสมอมา พี่แดงเป็นที่ปรึกษาปัญหาสุขภาพของครูปรียา ขอให้พี่แดงพักผ่อนอยู่ที่บ้านอย่างมีความสุขนะคะ
แม้พวกเราหรือว่าเราสองคนอาจจะไม่ได้เรียนกับคุณครูกรรณิกา แต่เราก็มีความรู้สึกหรือความทรงจำที่ดีกับครูกรรณิกา เพราะครูกรรณิกาเคยอบรมสั่งสอนเวลาที่เราทำผิด ถึงแม้จะไม่ได้อยู่คนละห้องกันก็ตาม ครูครูกรรณิกาเป็นคนที่มีนิสัยดี คอยช่วยเหลือเด็ก ถึงแม้เด็กจะลำบากคุณครูกรรณิกาก็จะคอยเอื้อเฟื้อหรือยื่นมือ และคอยอุ้มชูเรามาตั้งแต่เราอยู่ป หนึ่งถึงป สอง
หนูเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้เรียนกับครูกรรณิกา แต่น้องๆของหนูทั้งสองคนได้เรียนกับครูกรรณิกา น้องๆบอกว่าครูกรรณิกาสอนดีมาก และน้องๆคอยเล่าเรื่องครูกรรณิกาให้หนูฟังทุกวันว่าสอนยังไง หนูมีความรู้สึกว่าคุณครูกรรณิกาเป็นครูคนหนึ่งที่มีคน ที่มีคุณธรรม คอยพัฒนาเด็กให้เป็นคนดี และสอนเด็กให้เป็นคนดีไม่ทำความชั่วค่ะ
พวกเราก็ซาบซึ้งในพระคุณของคุณครูมากๆเลยนะคะ พวกเราก็เลยมีกลอนเล็กๆน้อยๆมาฝากคุณครูเป็นที่ระลึกนะคะ
คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน งานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาชาติไทยเราให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย
ระยะทางจักเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย ความดีงามที่สร้างไว้มิมีเลือน
ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกครอง จงคุ้มครองให้มีสุขหาใครเหมือน เกียรติภูมิจะปรากฏเป็นหลักเรือน คอยย้ำเตือนตรึงตราตราบนิรันดร์
ขอบคุณค่ะ